โลกหมุนให้เรามาใกล้กัน โลกหมุนให้เรามาใกล้คุณ เพราะโลกหมุนอยู่ทุกวัน เรื่องราวดีๆมีมากมาย พวกเรานั้นพร้อมจะแบ่งปัน Air Force Today.
สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านครับการยามเช้าวันนี้ตรงกับเช้าวันพุธที่ 8 มกราคมพุทธศักราช 2568 คุณผู้ชมคุณผู้ฟังอยู่กับรายการ Air Force Today นะครับรายการที่นำเสนอข่าวและสาระความรู้เข้าถึงทุกเหตุการณ์ไปกับกองทัพอากาศเพราะโลกใบนี้อยู่ใกล้คุณวันนี้ผมนาวาอากาศเอกวีรชนนรานุชครับผู้ชมสามารถติดตามรายการได้ทุกวันเลยนะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ 7:30 น.ถึง 8 น.โดยประมาณผ่าน 4 แพลตฟอร์มครับช่องทางแรกเป็นสถานีวิทยุในเครือข่ายของกองทัพอากาศทั่วประเทศช่องทางที่2นะครับสถานีเคเบิลทีวีของกองทัพอากาศช่องทางที่3 IPTV www.rtf.live และช่องทางสุดท้ายครับ Facebook Live ครับ RTF Channel ครับวันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษคนสำคัญผมเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่และน้องๆนะครับคงอยากฟังข้อมูลรายละเอียดกับการจัดงานวันเด็กแห่งชาติของกองทัพอากาศในปีนี้ครับว่าจะมีอะไรที่จะเปิดบ้านให้กับน้องๆนะครับได้ตื่นตาตื่นใจนะครับในการที่จะเข้ามาดูแลนะครับเรื่องของนะครับการอำนวยความสะดวกน้องๆในการมาเที่ยวงานวันเด็กครับวันนี้ผมไม่รอช้าครับเรียนเชิญท่านพลอากาศโทประภาส สอนใจดีรองเสนาธิการทหารอากาศประธานกรรมการอำนวยการจัดงานวันเด็กแห่งชาติของกองทัพอากาศประจำปี 2568 ครับ สวัสดีครับพี่โกครับ
ครับสวัสดีครับพี่ปูครับ
โอ้โหวันนี้นะครับต้องบอกว่าอยากที่จะรู้รายละเอียดนะครับการจัดงานวันเด็ก
วันนี้
แบบ final สุดท้ายอากาศดีด้วยนะครับนะวันนี้ผมขออนุญาตเริ่มต้นอย่างนี้กันครับเพราะว่ามีพระบรมราโชวาทเนื่องในวันเด็กแห่งชาติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานนะครับให้กับเด็กๆทุกคนครับ
อากาศดีมาก ครับ
แต่ความว่าความเป็นผู้รู้จักเวลาเป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้คนเราสามารถดูแลรับผิดชอบตนเองได้ อันจะนำไปสู่ความสำเร็จที่สูงขึ้นต่อไปในอนาคต เด็กทุกคนจึงควรได้รับการปลูกฝังให้เป็นผู้รู้จักเวลารู้ว่าเวลาใดควรปฏิบัติสิ่งใดและปฏิบัติให้ตรงเวลาทันเวลาเหมาะแก่เวลาเสมอครับอันนี้ถือว่าเป็นโอ้โหข้อความที่ทรง
พระมหากรุณาธิคุณครับที่ให้กับเด็กเด็กไทยทุกคนในปีนี้
ใช่ครับ
2568 ซึ่งกองทัพอากาศก็ได้นำสิ่งเหล่านี้มา
ครับ
พระบรมราโชวาทนี้มาสู่เด็กในวันนั้นในวันเด็กแห่งชาติครั้งนี้ด้วยครับ
ครับ ก็คือให้เด็กๆได้ตระหนักถึงความสำคัญเรื่องของเวลาด้วยนะครับแล้วก็ในวันปีนี้นะครับนโยบายของท่านผู้บัญชาการทหารอากาศท่านได้มอบให้กับพี่โกยังไงครับในการจัดงานวันเด็กเพื่อจะดูแลน้องๆ
ครับครับ ท่านถ้ามองว่าผู้บัญชาการอากาศเหมือนคุณพ่อนะคุณพ่อแล้วก็มีเด็กๆที่จะเข้ามากองทัพอากาศท่านมองว่าเหมือนลูกเหมือนหลานที่จะเข้ามาในกองทัพอากาศเพราะฉะนั้นลูกหลานมาครั้งนี้เนี่ยก็อยากจะบอกว่าทำยังไงจะ
ครับ
คือดูแลเขาให้ดีที่สุดอ่ะแล้วก็ให้เกิดแรงจูงใจให้เกิดแรงบันดาลใจที่อยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพอากาศก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของเหล่าทัพก็ได้มีความภาคภูมิใจตามห้วงเวลาตามวัยของเขาที่เป็นเด็กและก็เยาวชน
ครับ อืม อืม อืมอืม อืมอืม
สิ่งสำคัญที่ท่านดูแลคือตั้งแต่ เรื่องของ ทำยังไงเนาะจะให้เด็กมีความรู้สึกว่ารับผิดชอบต่อสังคม
อ่า
รักสิ่งแวดล้อม
ครับ
แล้วก็เข้ามาในลักษณะที่มาเห็นกองทัพอากาศและเกิดความเชื่อมั่นเกิดความมั่นใจเกิดความภาคภูมิใจว่า
อืม อืมอืม
นี่แหละคือหน่วยงานที่จะดูแลปกป้องน่านฟ้าไทยในส่วนของกองทัพอากาศ
อ๋อ ครับ
แล้วโดยเฉพาะที่ท่านเน้นมากๆเลยท่านมองว่าเด็กต้องเป็นพระเอก
อืม
คือนโยบายท่านคือเด็กต้องเป็นพระเอกเด็กต้องเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดในงาน
ครับอืม
กำลังพลเราเป็นพันคนที่จัดงานวันเด็กทั่วประเทศเนี่ยก็จะทุ่มเทแรงกายแรงใจแล้วก็เตรียมงานรอยยิ้มของเด็กๆคือความสุขของพวกเราทุกคนที่ทำงานในวันนั้น
อืม หายเหนื่อยเลย
เรามาตั้งแต่ตีสี่มาสี่แต่จริงๆเตรียมงานตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เออครับ ครับ
เตรียมงานกันมาเรื่อยๆเป็นเดือนจนกระทั่งตอนนี้ก็กำลังเซตทำสถานที่เตรียมการต้อนรับน้องๆโดยเฉพาะในส่วนที่ในดอนเมืองถ้าน้องๆที่อยู่ดอนเมืองก็สามารถมารถไฟฟ้าฟรีนะครับสายสีเขียวลงที่สถานีโรงพยาบาล
อืม ครับ อา
ภูมิพลหรือลงที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศก็ได้จะมาดูที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศและการบินแห่งชาติ
ครับ อืมอืมอืม อืม
แล้วก็มีรถรับส่งมาที่ฝูง601กองบิน6 ประตูเปิดตั้งแต่
อืม
7 โมงเช้า 7 โมงเช้านะครับก็สามารถเข้ามาได้ครับ
7 โมงเช้าอ๋อครับอ้าว ก็ต้องบอกว่าลุงไก่นะครับท่านพลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนกุลเน้นย้ำนะครับคือน้องๆเนี่ยจะได้มาสร้างแรงบันดาลใจกัน
ครับ
อาจจะไม่ได้ทุกคนได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพอากาศแต่ขอให้เป็นคนดีเติบโตในสังคม
กองทัพอากาศไม่ได้จัดคนเดียวเรามีเครือข่ายภาคีเครือข่ายต่างๆน้องๆที่มา
อ่า อืม
ยืนยันว่าจะได้มีของเล็กๆน้อยๆติดไม้ติดมือเป็นของที่ระลึกของลึกแน่นอนเพราะว่าเรามีเครือข่ายจากภาคเอกชนมาตั้งเป็นบูธมาตั้งเป็น
ของขวัญของรางวัลอื ม ครับ
ร้านแล้วก็แจกของไม่ว่าจะเป็นไอศครีม
อืม
โดนัทของเด็กเล่นแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่น้องๆจะใช้ในการเรียนต่างๆแล้วก็ใช้ชีวิตหรือตุ๊กตาของเด็กเล่นก็มีมาแจกให้และที่สำคัญที่สุดก็คือปีนี้พิเศษของกองทัพอากาศในส่วนของกองบิน 6เราเตรียมพื้นที่อยู่1โรงเก็บเลย
ครับ อืม ครับ อืม
เราเรียกว่าเป็นสร้างแรงจูงใจสร้างแรงบันดาลใจให้น้องๆถ้าเข้าไปแล้วมีกิจกรรมเรียนรู้ตั้งแต่เครื่องบินพับกระดาษน้องจะมาเป็นทหารอากาศมีนักเรียนเรืออากาศมีนักเรียนพยาบาลมีอวกาศด้วยได้มาเห็นภาพแล้วก็มีหุ่นยนต์มี
อืม อืม ครับ อืม อืม ครับ อืม
ATM ไปหยอดเหรียญถ้าน้องๆไปเดินไปเจอขยะเก็บขยะมาแลกของรางวัลได้ด้วยนะนี่คือสิ่งที่ให้เห็นภาพในส่วนพื้นที่
ได้รางวัลอีก นะครับ นิทรรศการที่ท่านรองเสพูดให้ฟังเนี่ยครับเขาใช้ชื่อว่า Future Unbeatable Air Force นะครับ
ครับครับ
ซึ่งจะได้มาสัมผัสหน่วยงานที่จะ เป็นแรงบันดาลใจของน้องหลายหน่วยงานทีเดียวนะครับนะฮะอ้าวสรุป
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็สำคัญบนเวที
ครับ
นี้ไม่ต้องพูดถึงเลยมีดนตรีผลัดเปลี่ยนกันมาเล่นแล้วก็มีการตอบคำถามมีการชิงรางวัลมีกับรางวัลพิเศษก็ได้มาจากพี่น้องภาคเอกชน
อืมอืม ครับ
แล้วที่ไฮไลท์สำคัญที่จะพูดต่อก็คือเรื่องการบิน
อืม
เพราะถ้ามาฐานอากาศแต่ว่าเราการบินเรามาบินด้วย ด้วยความรู้สึกที่อยากจะให้น้องๆได้เห็นศักยภาพเกิดความมั่นใจ
อืม ครับ
เราไม่ได้ใช้เครื่องบินจำนวนมากและเราก็ได้ประสานกับสายการบินบริษัทวิทยุการบิน
ในการจัดห้วงอากาศอืมอืม
AOT ในการจัดห้วงอากาศ ยืนยันกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่ากองทัพอากาศรู้สึกและก็ห่วงใยกับการเดินทางของพี่น้องประชาชนในวันนั้นแต่ก็อยากจะขอความร่วมมือว่าขอแค่วันเดียว
อืมอืม อืม
แล้วเราก็พยายามจะจัดห้วงที่มันเหมาะสมที่สุดสมมุติว่าเครื่องวิ่งขึ้นเครื่องของกองทัพอากาศเนี่ยจะวิ่งขึ้นตอน9 โมง
อืม
9 โมงก็จะวิ่งขึ้นจะใช้เวลาแค่15 นาทีเท่านั้นเพราะเราจะมีเครื่อง
ครับ
มาบินโชว์ สมรรถนะให้กับน้องๆได้ชมใน3แบบ
มีอะไรบ้างฮะอืมอืม
ซึ่งเป็นเครื่องที่ทันสมัยที่สุดจะเริ่มด้วยเครื่องบินกิฟเพน
กิฟเพนเลยนะครับสุราษฎร์ธานี
มาจากสุราษฎร์ธานีเลยเครื่องที่ใหม่ที่สุดของเราแล้วก็จะมาโชว์มาบินลักษณะผาดแผงให้เห็นประมาณเวลา15
ครับ
นาที
อืม
น้องๆจะเห็นตั้งแต่นักบินเดินมาช่างเตรียมเครื่องแล้วก็มาตรวจเครื่องสัมผัสตัวเป็นๆเลยขึ้นเครื่องสตาร์ทเครื่องยนต์ระหว่างนี้ก็รอระหว่างนั้นเครื่องการบินไทยก็วิ่งขึ้นไปปกติหรือว่าเครื่องสายการบินต่างๆก็วิ่งขึ้น
อืม โอ้สัมผัสตัวเป็นๆเลยเหรออืม ครับ อ่าครับ คือเราจะพยายามกระทบกระเทือนให้น้อยที่สุดนะเออ
ใช่ แล้วเขาก็จะแท็กซี่ไปรออยู่ที่หัวทางวิ่งพอถึงเวลา9
อ่า
โมงปุ๊บสายการบินต่างๆก็จะหยุด
อ่า
แล้วเครื่องที่จะมาลงก็จะโฮรอสัก
อ่า
ไม่เกิน15 นาทีเขาก็จะวิ่งขึ้นแล้วก็สาธิตบินต่างๆจนกระทั่งโชว์ให้น้องๆได้เห็นดูเห็นชัดๆเลยแหละ
ครับ อ่า
ในพื้นที่นั้นก็จะบินอยู่ใน ground track ที่บริเวณสนามบินดอนเมือง
ครับ
ซึ่งเราก็ระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยแล้วถ้าสภาพอากาศไม่ดีอะไรไม่ดีเราก็จะไม่ดำเนินการไม่บินต่อ
อืม อืม อืม
หลังจากนั้นพอประมาณสัก13 14น้องเครื่องบินก็กลับมาลงแท็กซี่พอแท็กซี่ปั๊บเครื่องสายการบินก็วิ่งขึ้นกลับมาลง้
ครับ โอ
อีกครึ่งชั่วโมง
ก็คือเวลาจะหยุดแค่สั้นๆเท่านั้นเอง
ประมาณ 15 นาที15 นาที
อ่านะครับเพราะฉะนั้น
เหมือนเราเวลาเราจะเดินทางไปบางทีเครื่องไปรออยู่หัวทางวิ่งใช่ไหมเครื่องสายการบิน
อืม อ่า ครับ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินทางก็นะครับอาจจะได้ผลกระทบบ้างแต่เพียงเล็กน้อยอา
แล้ว จุดนี้คือมาจากข้อห่วงใยของพี่น้องประชาชนนั่นแหละที่ต้องเดินทางอาจจะมีภารกิจสำคัญเร่งด่วนยกเว้นว่าท่านใดที่คิดว่าเวลามันจำเป็นจริงๆแล้วต้องไปเนี่ยก็ขอแบบใช้เส้นทางอื่น
อืม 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 ครับ
นะเพราะอันนี้เป็นห่วงใยแล้วทำไมเรามีการบินเยอะๆเราก็ได้ตรวจจากเด็กๆที่ส่งข้อมูลต่างๆให้กองทัพอากาศส่งมาหาผบ.ทอ.เรานี่แหละ
เมื่อปีที่ผ่านมา ว่าไงฮะ
ว่าโอ้ทำไมฐานอากาศมาเที่ยวฐานอากาศแล้วไม่เห็นเครื่องบินมันเหมือนไม่ได้มากองทัพอากาศนะครับ
<laughs> ปีนี้เลยจัดโชว์ทั้ง3แบบเลย
ใช่ใช่
มีกริพเพนมี F16 ใช่ไหมฮะ
F16 และมี AT6 มาจากเชียงใหม่เป็นเครื่องใหม่ล่าสุด
เอซิจากเชียงใหม่สามแบบเลยที่ทันสมัยที่สุดของกองทัพอากาศ
ใช่แล้วรู้ไหมครับพี่ปูพอเครื่อง landing
เออเดี๋ยวผมกำลังจะถามต่อเลยขอลายเซ็นได้ไหม
ลงมาปั๊บ แท็กซี่ ได้แท็กซี่มาจอดปุ๊บนักบินหล่อๆเท่ๆจะเดินลงมา
เออ
แล้วจะเดินมาหาน้องๆมีของที่ระลึกมอบจากทัพฟ้ามามอบให้เด็กด้วย
จริงป่ะ โอ้โหสัมผัสจับมือพี่นักบินได้เลย
แล้วก็มีลายเซ็น ได้หมดในช่วง30
เอออ้าวนะครับที่เล่ามาให้ฟังนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในการจัดงานวันเด็ก
นาทีนั้นนะครับ นั่นภาคอากาศนะภาคอากาศแต่ที่ภาคพื้นเนี่ยอยากจะให้ดูในช่วงแรกก็คือเราเรียกว่าการแสดงชัยมงคล
นะ อ่า
ชัยมงคลมีเรื่องการต่อสู้แบบสมัยโบราณมีกองสะบัดชัยมีดัมซีดอีกประมาณ
อ๋อที่แสดงก่อนพิธีสวนสนามอืม
ใช่ก่อนพิธีสวนสนามราชปรารภที่ผ่านมา
อ่าอ่าอ่า
เราก็จัดมาแสดงในพื้นที่นั้นน้องๆก็จะได้เห็นใช่ความพร้อมเพรียงการแปลอักษร
อ๋อมีให้เห็นด้วย
การอะไรสร้างแรงจูงใจให้เห็นว่าเขาฝึกกันมายังไงเขาทำมายังไงความเข้มแข็งด้วย แล้วก็สนุกสนานด้วย อันนี้ก็น้องๆก็จะได้ชมขอให้มาให้ทันในช่วงเช้าที่กองบิน6ฝูง601
ครับ ที่เล่าให้ฟังนี่ที่ผมจะเน้นย้ำคือจัดที่กรุงเทพมาจะมีอยู่ที่แรกคือพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศและเดินเข้ามาก็เป็นลานฝูงบิน601กองบิน6
ครับ
แล้วก็ข้ามไปฝั่งนู้นคือสนามบินเล็กทุ่งศรีกันอันนี้คือ 3ที่ในกรุงเทพ
ซึ่งสีกันอันนี้คือ ใช่ต่างจังหวัดก็จัดครับจัดทุกที่ตั้งแต่โรงเรียนเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชที่อำเภอมวกเหล็กสระบุรี
อ่า อ่า อืม ครับ
โรงเรียนการบินที่นครปฐมแล้วก็กองบินที่ตั้งของกองทัพอากาศทุกที่รวมทั้งที่เชียงรายด้วยฝูงบิน
อืม อืม 416 โอ
416 ครับก็จะจัดรวมกับภาคพี่น้องภาคเอกชนหลังจากน้ำท่วมมา
้ ผมถามแทนเด็กๆที่อยู่ต่างจังหวัดจะมีโอกาสได้เห็นเครื่องบินกองทัพอากาศบินไปหาเขาบ้างไหม
ครับ แน่นอนแน่นอนครับเรามีแผนที่เลยว่าเดี๋ยวห่วงเวลาไหนอย่างไรเนี่ยเครื่องตามสภาพเนี่ยมีเครื่องบินไปตั้งโชว์ด้วย
อืม อ๋อก็จะมีบอกเวลาว่าเครื่องบินอะไรจะไปถึงตอนไหนยังไง
ใช่ ใช่แล้วมีเครื่องบินจะไปบินผ่านตามเวลาก็รอดูได้บินผ่านแล้ววนดูให้ดูนิดนึงแล้วก็บินผ่านแต่ละแบบแต่ละแบบตามเวลาและที่สำคัญที่สุดน้องๆที่มีเครื่องบิน30ไปจอดเช่นกองบิน3กองบิน6เนี่ย
อ๋อ อ่า อ่าอ่า ขึ้นได้ไหม
ขึ้นได้เลย
เฮ้ยจริงเปล่าพี่
เราเปิดเครื่องบินแล้วมีนักบินเป็นมีน้องแอร์โฮสเตสคอยดู
เหรอ คือเปิดท้ายแล้วให้น้องขึ้นไปชม
ใช่ให้น้องเดินชมเดินอะไรแต่ก็ต้องระวังนิดนึงครับเพราะว่ามันอาจจะมีสิ่งแหลมคมมีแง่คมผู้ปกครองก็ต้องดูแลใกล้ชิด
โอ้ อืมอืม อืม
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นความท้าทายของพวกเราที่จัดงานกันว่าเราจะทำยังไงให้เด็กๆปลอดภัยที่สุดแล้วก็
อืม
ถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นหรือเด็กหายหรือว่าเกิดอุบัติเหตุหรือมีบาดแผลอะไรเราก็มีพยาบาลคอยดูแลแล้วก็มีรถพยาบาลพร้อมที่จะส่ง
ครับ
ถ้าดีที่สุดก็คือฝากผู้ปกครองว่าเขียนชื่อเด็กชื่ออะไรใส่ในกระเป๋าไว้แล้วก็
อืม ครับ
กำกับดูแลเด็กใกล้ชิดบางทีเด็กวิ่งซนนี้เราไม่ทันเห็นอาจจะหายไปแต่ก็ไม่ต้องกังวลเพราะพื้นที่เราเป็นพื้นที่ปิด
อืม ปิด
ถ้าเด็กหายปุ๊บให้เด็กบอกเลยว่าเจอฐานอากาศตรงไหนเดินไปหาตรงนั้นเลยเดี๋ยวก็จะพามาเต็นท์อำนวยการและประกาศหาผู้ปกครองก็มาได้ซึ่งอันนี้เป็นความเสี่ยงทุกเรื่องที่เรา
ได้เลยอืม ครับ
ดูป้องกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องเด็กหายไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุบัติเหตุไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกินผบ.ทอ.
อืมอืม
เน้นมาก ร้านค้าที่มาเปิดในงานวันเด็กต้องไม่เอาเปรียบเด็กวันนั้นเราต้องให้เด็กแล้วก็ให้สำคัญที่สุดในทุกพื้นที่ของกองทัพอากาศ
อืม อืมอืมอืม
เราก็จะเน้นย้ำสิ่งเหล่านี้
เพราะว่าเขาเป็นพระเอกนะอย่างที่พี่บอกนะครับอืม
ใช่ใช่แล้วสำคัญที่สุดคือการบินมันเป็นเรื่องของการระมัดระวังแล้วก็การป้องกันพื้นที่นั้นห้ามบินโดรน
อืม อืม
ห้ามบินสิ่งที่เป็นอันตรายแล้วก็การจะมี
อืม
FOD หรือมีสิ่งแปลกปลอมอะไรต่างๆลูกโป่งไม่ได้
ลูกโป่งเนี่ยเข้าไม่ได้นะ
ก็ต้องขอครับเพราะว่า
นะครับ อ่า
มันเป็นลักษณะพื้นที่เฉพาะและเป็นธรรมชาติของกำลังทางอากาศที่สิ่งเหล่านี้มันคือสิ่งเปราะบางและมันอาจอันตรายมันรุนแรงเสียใจกันด้วย
ครับ มีคนฝากถามมานะครับว่าวันจริงเนี่ยคือวันเสาร์ที่ 11 มกราคม
ครับ
วันศุกร์ก็ได้ข่าวว่ามีการซ้อมใหญ่
ใช่ครับซ้อมใหญ่ท่านผู้บัญชาการทหารมาด้วย
เปิดเข้ามาดูได้ไหมให้เด็กๆมาดูได้ไหม
ได้ มาเลยครับตั้งแต่ 7 โมงเช้าเราจะเริ่ม
วันศุกร์นี่นะ
วันศุกร์ครับเราได้เชิญน้องเยาวชนพิเศษนะครับที่อาจจะ
อืม
หูไม่ได้ยินแล้วก็หลายส่วนทีเดียวที่มาร่วมดูในวันนั้น
ครับ
รวมทั้งลูกหลานของกำลังพลกองทัพอากาศหรือพี่น้องน้องนักเรียนที่อยู่ในพื้นที่เราก็เชิญมาเพราะว่าบางทีวันจริงเนี่ยคนเยอะมาก
อ่า
ตั้งแต่8โมงเลยครับท่านผู้บัญชาการอากาศจะมาดูด้วยซ้อมตั้งแต่เครื่องบิน F-16 บินผ่านซ้อมแสดงภาคพื้นซ้อมบินโชว์เครื่องบิน3แบบ
อ่า อ่า อ่า
เปิด CM10 ให้เดินชมและน้องๆที่มาในวันที่10เรามีของที่ระลึกให้ทุกคน
วันซ้อมใหญ่นี่นะ
คนละกระเป๋าคนละกระเป๋าใช่ใช่ขอ้ให้มาครับขอให้มา
โอ นะครับ ผมขอเน้นย้ำนะ
พี่ปูทราบไหมว่า กำลังพลเราที่มาจัดงานเนี่ยลูกหลานวันนั้นก็เป็นวันเด็กบางคนก็มีลูกเล็กๆก็ไม่มีโอกาสได้พาเขาก็จะพามาวันที่ 10 ซึ่งเป็นนี่ต้องถือว่าเป็นครั้งแรกที่เราเปิดให้ในวันซ้อมแล้วก็เป็นความห่วงใยของท่านผู้บัญชาการทหารอากาศ
ใช่ก็มาพาวันที่ 10นี่แหละ อืม อืม
จากใจจริงๆครับอยากเห็นรอยยิ้มของน้องๆอยากเห็นความสุขที่เกิดขึ้นในวันนั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนก็ต้องช่วยกันว่าเข้ามาในพื้นที่เป็นพื้นที่ห่วงห้ามเฉพาะที่เราไม่ได้ให้ใครเข้ามาบ่อยนะก็อาจจะต้องมีการต่อคิว
อืม ครับ อืม
อาจจะมีช้านิดนึง
ตรวจนะตามรปภของเราอืม
การใช่ ขยะก็ต้องแยกขยะแล้วก็เก็บขยะอย่าให้ทิ้งอย่าให้อะไรปลิวเพราะสิ่งเหล่านี้มันคืออันตรายกับการบินทั้งนั้นเลย
อืม อืม เข้ามาได้แต่กี่โมงครับพี่
ตั้งแต่จริงๆเราเปิดตั้งแต่ตี 4เจ้าหน้าที่เข้ามาเตรียมงานเตรียมของแล้วก็ตั้งแต่6
อ่า
โมงเช้าเข้ามาได้เลย 6 โมงเช้า7 โมงมาได้เลย
6 โมงเช้าเพราะฉะนั้นผมเน้นย้ำนะครับว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่นะครับวันเสาร์เนี่ยเห็นว่าอาจจะคนเยอะนะครับก็มาแยกดูวันศุกร์วันซ้อมใหญ่ก็ได้นะครับที่กองบิน6ฝูงบิน601นะฮะ
ครับ อาจจะมีบางคนอยู่ต่างจังหวัดแล้วโอ้โหเสียดายไม่ได้มาดูเรามีไลฟ์สด
อ้าวส่วนวันจริงนะครับวันที่11มกราคมท่านผู้จัดการบอกว่าอยากที่จะให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเดินทางโดยผ่านรถสาธารณะ
เรามีไลฟ์สด ครับ
อันนี้พี่โกเน้นย้ำหน่อยฮะอืม
ครับก็รถไฟฟาที่มาลงแล้วก็
อืม้
ทราบว่าฟรีด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
รถสาธารณะหรือว่ามาด้วยกันหลายๆคนเพราะว่าที่จอดรถเราก็เตรียมไว้ให้จำนวนมากทีเดียวฮะ
อืมอืม อืม ครับ
มาปุ๊บจะเห็นป้ายผมก็ มาเห็นป้ายบริเวณดอนเมืองไม่ว่าจะที่โรงเรียนในเรืออากาศเก่าหรือว่าในพื้นที่ของทอที่มีที่ว่างหลังพิพิธภัณฑ์หรือบริเวณของสนามจันทรุเบกษาเนี่ยเราก็จะให้จอดได้
อืม อืม อืมอืม
แล้วก็สามารถที่จะเดินแล้วก็มีร้านค้ามาได้ตลอดทางเพลินมาเรื่อยเลยจนกระทั่งมาถึงพื้นที่
อ๋อจนมาถึงพื้นที่จัดงานอ๋อ
ใช่ใช่หรือมาตอนเช้าเด็กอาจจะตื่นสายมาไม่ทันตอนบ่ายก็มีบินโชว์เหมือนกันเรามีทั้งภาคเช้าและภาคบ่าย
อืมอืมอืม ครับอืม
นะครับจนกระทั่งเสร็จประมาณสัก 15:30 ในไฟล์สุดท้ายครับ
อืมอ้าวครับผมมีข้อมูลนะครับ BTS บอกมาประกาศบอกว่าจะให้อำนวยความสะดวกในการดูแลน้องๆมาเที่ยวงานวันเด็กถ้ามาที่ทางกองทัพอากาศลงที่ทางออกที่ 3N22 ตั้งแต่7โมงเช้าถึง3โมงเย็นเนี่ยขึ้นรถไฟฟ้า BTS ฟรีนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
อ่า
ผมมีความรู้สึกตัวเองเหมือนสมัยเด็กๆอ่ะท่านนายกบอกว่าเป็นการเรียนรู้แน่นอนมาทางอากาศได้เรียนรู้หลายเรื่อง
อ่า อืม
เรียนรู้ตั้งแต่การมาอยู่กับคนเยอะๆเรียนรู้เรื่องการบินเรียนรู้ประวัติศาสตร์การบินเรียนรู้ว่ามีคนใจดีมากๆจากภาคเอกชนเตรียมของเตรียมต่างๆมาแจกให้น้องๆ
อืมอืม ครับ
เรียนรู้ว่ากองทัพอากาศสามารถที่จะ สร้างความเชื่อมั่นให้น้องๆเกิดแรงบันดาลใจว่าโอ้โหเทคโนโลยีมันบินได้ยังไงเครื่องบินเป็น เหล็กขนาดนี้บินได้ก็เป็นเกิดการเรียนรู้แล้วอาจจะ
อืมอืมอืม ผมเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจจากงานวันเด็ก
อยากเป็นอะไร ยานวันเด็กใช่ไหม
มาที่ผมเป็นทหารอากาศเนี่ยอืมครับอ่าง
หลายคนเป็นใช่ใช่ใช่ นี่คือเหตุผลที่หลายคนสะท้อนว่าถ้าวันเด็กกองทัพอากาศไม่มีการบินมันไม่ใช่วันเด็ก
มันไม่ใช่กองทัพอากาศ
ไม่ใช่กองทัพอากาศ
อ้าวเสียดายเหลือเกินเวลาจะหมดแล้วครับพี่โกครับ ฝากเชิญชวนคุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็น้องๆนะครับมาเที่ยวงานวันเด็กของกองทัพอากาศกันเยอะๆในวันเสาร์นี้ครับเชิญฮะ
ขอเรียนเชิญ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับพาลูกหลาน เยาวชนก็ได้ไปเที่ยวงานวันเด็กไม่จำเป็นต้องมากองทัพอากาศก็ได้ครับที่ไหนก็ได้ที่หน่วยงานภาครัฐจัดไม่ว่าจะเป็นกองทัพบกกองทัพเรือหรือภาครัฐภาคเอกชนต่างๆก็ขอเรียนเชิญว่าเราทุกคนมาร่วมแรงร่วมใจกันสร้างพลังให้กับเด็กของเราเกิดแรงบันดาลใจโดยเฉพาะของกองทัพอากาศถ้าอยู่กรุงเทพมาที่ดอนเมืองถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็ไปตามที่ตั้งกองทัพอากาศที่เรามีอยู่เราพร้อมต้อนรับและก็ดูแลอย่างดียิ่งก็ขอเชิญชวนครับวันเด็กวันเสาร์ที่ 11 มกราคม 2568 นะครับก็เชิญชวนมาเที่ยวงานวันเด็กถ้าใครอยู่ดอนเมืองวันที่ 10 มาได้ตั้งแต่ 7 โมงเช้ามีการซ้อมใหญ่
ครับซ้อมใหญ่ ครับ
แล้วก็ถ้าเด็กมาในวันนั้นทุกคนได้ของที่ระลึกกลับบ้านแน่นอนขอเรียนเชิญครับ
ครับ ครับและผมขออนุญาตฝากประชาสัมพันธ์นะครับถ้ามาไม่ได้จริงๆเรามีการถ่ายทอดสดนะครับผ่านทางนะครับ Facebook Live นะครับช่องทาง เพจนะครับกองทัพอากาศไทย Royal Thai Air Force นะครับแล้วก็เคเบิลทีวีของกองทัพอากาศนะครับเพื่อที่จะได้ติดตามกันตั้งแต่ 8 โมงจนถึง 10 โมงเลยนะครับ
สุดท้ายจริงๆก็ขออภัยจริงๆถ้าเกิดว่าการเดินทางด้วยสายการบินต่างๆแล้วล่าช้าก็ขอว่าเรามาร่วมขอวันหนึ่งเรามาร่วมพลังครับปีหนึ่งมีวันเดียวเพื่อให้น้องๆได้เห็นภาพการบินที่มันตื่นตาตื่นใจแล้วก็เราไม่ได้โชว์ที่ไหนมากนานๆจะมาครั้งหนึ่งก็นิดหนึ่งแล้วเราก็พยายามบริหารจัดการให้เกิดผลกระทบน้อยที่สุดละ
ที่ไม่ ขอวันหนึ่ง ครับ ครับ
ยืนยันว่าตรงนี้เป็นความห่วงใยและก็เป็นการรวมจากทุกภาคส่วนมาช่วยกันคิดช่วยกันวางแผนแล้วก็ถึงได้แบ่งห้วงเวลาลักษณะเช่นนี้
ครับอ้าวทั้งหมดนี้ครับคือการสร้างแรงบันดาลใจสร้างความสุขสร้างจินตนาการให้กับเด็กตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการทหารอากาศที่อยากให้น้องๆนั้นเป็นคนดีมีวินัยนะครับแล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็รักสถาบันพร้อมที่จะเติบโตเป็นพลเมืองที่ดีของชาติต่อไปครับวันนี้ขอบคุณพี่โกมาอย่างสูงครับที่เกียรติในรายการครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราพักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อในช่วงหน้าครับ
โลกหมุนให้เรามาใกล้กันโลกหมุนให้เรามาใกล้คุณ เพราะโลกหมุนอยู่ทุกวันเรื่องราวดีๆมีมากมายพวกเรานั้นพร้อมจะแบ่งปัน Air Force Today.